กินนมถั่วเหลืองแล้วกลัวเป็นมะเร็งต้องรู้เรื่องนี้ หลายคนมีคำถามว่าถ้าเรากินนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เป็นประจำทุกวันเนี่ยจะอันตรายต่อร่างกายไหมแล้วอย่างที่เขาว่ากันว่าเนี่ยว่ากินนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้บ่อยๆทุกๆวันเนี่ยจะทำให้เกิดโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมจริงไหมคะหมอเฟิร์นเขาบอกว่าถ้าในคนปกติอย่างเราหรือหมอเฟิร์นเนี่ยกินถั่วเหลืองเข้าไปพบว่าช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งได้โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมในผู้หญิงและมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายเพราะในถั่วเหลืองเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนแต่ในทางกลับกันเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะกินโปรตีนจากแหล่งใดก็ตามเนื้อสัตว์ธัญพืชหรือถั่วเหลืองเนี่ยมันก็จะไปบำรุงมะเร็งได้เหมือนกันอันนี้เราต้องคิดต่างกันนะดังนั้นคนที่ไม่เป็นมะเร็งเนี่ยคุณสามารถกินโปรตีนจากถั่วเหลืองได้ในทุกๆวันร่วมกับโปรตีนจากแหล่งอื่นๆอย่างเช่นเนื้อสัตว์ธัญพืชตัวอื่นๆด้วยก็จะดีมากหมอเฟิร์นจะไม่แนะนำให้กินโปรตีนจากถั่วเหลืองตัวเดียวไปตลอดชีวิตอย่างน้อยๆเนี่ยให้คุณกินโปรตีนจาก3แหล่งก็จะปลอดภัยและดีที่สุดดังนั้นถ้าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นโรคมะเร็งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าการกินถั่วเหลืองเนี่ยมันช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็งได้รักทุกคนค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าหมอเฟิร์นอยากให้คุณเนี่ยกินถั่วเหลืองหรือดื่มน้ำเต้าหู้อย่างสบายใจ